สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอานันดา บัวชูก้าน อยู่ระดับชั้น JA3/1 เลขที่ 3 ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีจอมเทียนบริหารธุรกิจ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานห้างหุ้นส่วนดิสก์นะคะจำกัด หัวข้อเรื่องค่าใช้จ่าย
กระบวนการบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายมีดังนี้ 1. รายการค้า 2. สมุดรายวันจ่ายเงิน 3. สมุดรายวันทั่วไป 4. ใบสำคัญจ่าย ตัวอย่างรายการค้า 10 ธันวาคม จ่ายค่าขนส่งออกเป็นเงินสดให้บริษัทธาราเฟอร์นิเจอร์ จำกัด จำนวน 1,000 บาท ใบเสร็จรับเงินเลขที่ HS222/19 ใบสำคัญจ่ายเลขที่ B12/12 สมุดรายวันจ่ายเงิน สมุดรายวันจ่ายเงินเป็นที่สำหรับบันทึกทุกรายการที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินของกิจการ เช่น การซื้อสินค้าเป็นเงินสด การจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่น ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ การจ่ายเงินเดือน การชำระหนี้ หรือการซื้อสินทรัพย์ การบันทึกบัญชีสมุดรายวันทั่วไป เมื่อเป็นเงินสดจะต้องบันทึกในสมุดรายวันทั่วไป โดยเดบิตค่าขนส่งออกและเครดิตภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย ใบสำคัญจ่าย ใบสำคัญจ่ายเป็นหลักฐานทางบัญชีที่แสดงถึงผู้รับเงินและผู้จ่ายเงิน เมื่อมีการจ่ายเป็นเงินสดจำเป็นต้องแนบเอกสารต่างๆ ที่ยืนยันว่าได้ทำรายการจริง